อนุโมทนาสาธุกับคณาจารย์ ครูพี่เลี้ยงแล้วก็นักศึกษาครูสมาธิทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะคุยต่อเนื่องกับที่วันก่อน ที่ มีการพูดถึงเรื่องอะไรนะสัมภเวสีใช่ไหม วันนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ที่ยังไม่ได้ถึงวิมุตติหลุดพ้นนะ คำว่าวิมุตติหลุดพ้นก็คือ ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ ไม่มีที่เกิดอีกต่อไปแล้ว แต่ถ้าหากว่า ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่เนี่ย ล้วนเป็นสัมภเวสีทั้งนั้น สัมภเวสีไม่ได้น่าเกลียดนะแต่คนไปให้ความหมายน่าเกลียด สัมภเวสีแปลว่า แสวงหาที่เกิด สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด แล้วทำไมจึงแสวงหาที่เกิด ก็เพราะว่ายังมีกิเลสอยู่ ยังตัดอวิชชาไม่ได้ยังต้องเวียนเกิดเวียนตาย ใน31ภูมิอยู่ นะ อันนี้เรื่องของสัมภเวสี อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของนิมิต นะ นิมิตก็คือความภาพที่เราเห็นชนิดหนึ่งหรืออาจจะเรียกว่าความฝัน ในสมาธิ เวลาที่เรานอนหลับเราเห็นภาพ เรียกว่าฝันใช่ไหม ภาพที่เห็นในนิมิตนั้น เป็นภาพสี เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างนี้เขาพิสูจน์กันมา ทีนี้นิมิตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีกับทุกๆคน มีก็ได้ไม่มีก็ได้ อย่างที่เคยบอกว่า เรามาฝึกสมาธิ ในแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อนั้นเรียกว่าการสร้างสติจนเป็นมหาสติ ด้วยการให้อยู่กับผู้รู้ เริ่มต้นที่ให้ถามว่าใครคือผู้รู้นั่นแหละ คือการพัฒนาสติขึ้นไป ถ้าจิตมันเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้ อย่างเช่นอยู่ในคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธจนกระทั่งพุทโธหายไปจิตนิ่งอยู่ตรงนี้ อย่างนี้เรียกว่าฌาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากัน ฌานเนี่ยจะมี รูปฌานสี่และอรูปฌานอีกสี่ อย่างรูปฌานที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌาน ก็มี factor หรือองค์ประกอบคือ วิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตามีห้าอย่าง วิตกวิจารก็คือการนึกพุทโธนี่ แล้วก็ขยับไปเป็น ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน บางคนนี่ชอบไปพูดผิด ไปบอกว่า นั่งสมาธิแล้วได้ฌานรู้อย่างนั้นอย่างนี้นั่นนะคนนั้นให้เข้าใจเลยนะไม่เคยนั่งสมาธิ ฟังเข้ามา ถ้านั่งสมาธิแล้วเข้าฌานเนี่ยไม่เห็นอะไรนะครับ มันจะเหมือนหลับนะ คนหลับรู้เรื่องไหมล่ะไปรู้เรื่องอีกทีตอนที่ตื่น เพราะว่าฌานคือการเพ่งอยู่ถ้าฌานลึกลงไปเนี่ยหลับครับ ส่วนญาณ แปลว่าความรู้สู่ความสำเร็จ ถ้าเป็นภาพมันจะเป็นภาพที่ ปรากฏ ขึ้นด้วย อาการลักษณะสามอย่าง เช่นกำหนดรู้ปุ๊บเนี่ยเห็นเลย หรือถามแล้วค่อยเห็นหรือมีสิ่งประกอบแล้วถามแล้วค่อยเห็น อันนี้เรียกญาณ นะคนที่เขามีญาณอย่างเช่น ของเราหายอย่างเงี้ยลองนึกดูถ้าคนทำสมาธิมานานๆเข้าสมาธิปั๊บแล้วนึกถึงภาพไล่ลำดับเลยมันจะไปเห็น อย่างนี้เรียกญาณต่างกันนะอันนี้เป็นภาคปฏิบัติ เป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับผู้ที่ทำสมาธิ มันไม่เหมือนกับตัวหนังสือ นะ แล้วอยากให้เอาเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย มาเป็นหลัก ของคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าเรียนกันเฉพาะแบบวิชาการ ที่เขาเรียนกันนะนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ดีนะไม่ใช่ไม่ดี ผมก็จบนักธรรมเอก บาลีไวยากรณ์ก็เรียนพระไตรปิฎกก็อ่าน ดีนะไม่ใช่ไม่ดี แต่ ไม่อาจเข้าถึงสภาวะธรรมได้ ไม่อาจเข้าถึงฌานได้ไม่อาจเป็นญาณได้ จนถึงขั้นที่จะไปสู่วิปัสสนาจนเป็นวิปัสสนาญาณ ทั้งวิปัสสนาญาณ9วิปัสสนาญาณ16เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ปฏิบัติ นะ ดังนั้นจึงเห็นข่าวอะไรอยู่ถึงจะเรียนสูงๆก็ตามเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติ เมื่อวานนี้มีการประชุมกัน ของมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพ ท่านประธานที่ประชุม ก็บอกว่าเวลาเนี้ยทางพระผู้ใหญ่ ท่านบอกว่า เวลานี้ที่จะเป็นแกนหลักของพระพุทธศาสนา สอนในแบบการปฏิบัติจริงๆนะก็คือคำสอนของหลวงพ่อวิริยัง ท่านว่ากันนะท่านว่ากันอย่างนั้นนะ คือสถาบันพลังจิตตานุภาพของเราเนี่ยนะ แล้วท่านก็เคยเข้ามาฟังเข้ามาศึกษา แล้วท่านต่างๆเหล่านั้นน่ะหลายท่านก็เคย มาเป็น ลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์อาจารย์กับหลวงพ่อ นะ แล้วหลวงพ่อเนี่ย ท่านไม่ได้เทศจากการอ่านหนังสือ ท่านออกมาจากข้างใน ซื้อพิมพ์มาถวายหลวงพ่อซื้อมาทีเป็นปึกเลยนะหลายเล่มสมัยก่อนนะสมัยเป็นเณรอยู่ ที่จริงคนอื่นเขาซื้อมากองไว้ผมก็ไปถวายท่านตอนเช้า รู้ไหมหลวงพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ยังไง เปิดทีละหน้าฟืด ฟืด ท่านใช้อะไรดูก็ไม่รู้อย่างกับเราสแกนอย่างเงี้ย 3-4 ฉบับแป๊บเดียวจบเลยแล้วท่านก็เอาไป แล้วพอฉันอะไรเสร็จท่านคุยเรื่องพวกนี้กับโยมได้ คือจิตของท่านไปอย่างนั้นแล้วไงมันก็ทำได้ เพราะจิตคนเราเนี่ยมันมีอำนาจพิเศษ ในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะจดจำ แล้วมันไม่ได้เก็บข้อมูลมาเฉพาะชาตินี้ชาติเดียว ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติ ดังนั้นคนที่จิตละเอียดปุ๊บเขาระลึกถึงอดีตชาติได้ โอ้โหมันยาวไกลมาก ถึงเกิดความเบื่อหน่ายไง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็เรียกว่าได้ญาณสาม คือญาณแรกเนี่ย ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติตนเองได้ นับภพนับชาติไม่ถ้วนเบื่อละ ตรงนี้ทำให้เบื่อไม่อยากเกิดอีก พอต่อมาได้อีกญาณหนึ่ง จุตูปปาตญาณ รู้ที่เกิดที่ไปของสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้มองหน้ากันนี่รู้เลยว่าคนนี้เมื่อก่อนชาติที่แล้วเป็นอะไรณสภาวะจิตขนาดนี้ถ้าตายแล้วจะไปไหนจะรู้หมด ก็ยิ่งเซ็งเข้าไปใหญ่สงสารสัตว์โลกด้วย ก็เลยละลดตัดกิเลสเลย ได้ญาณที่สามเรียกว่าอาสวัคยญาณ ญาณอันเป็นไปเพื่อการหมดกิเลส เนาะก็แบ่งปันกันตรงนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุ
ในนามนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 54 ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์วุฒิกร สะท้านธัมม์องอาจ